ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker หนึ่งห้านะครับ ก็ส่งดีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็อยู่เกม HoN นะครับ กับฮีโร่ Witch Slayer นะฮะถามว่าทำไมต้องเปิดคลิปเป็นเพจก่อนคือ <laughs> ปกติเวลาเราอัดคลิปเนี่ย มันจะใช้คีย์ลัดได้ก็ใช้ เอฟ สอง ในการกดอัด แต่ตอนนี้อยู่ดีแม่งก็กดไม่ได้ มันต้องไปเปิดปิด auto ที่โปรแกรม ก็เลยต้องไปอัดก่อนที่จะเข้าเกมนะฮะแล้วมันก็เข้ามาอัดในเกมต่อได้ แต่อัดในเกมเลยไม่ได้ เอ๊ะ แปลก <laughs> อยู่ดีวันนี้ก็เป็น เออ ชีวิตแม่งต้องมีปัญหา ส้นตีนอะไรมาสม่ำเสมอ ยังไง ตันไป เอาโดนลิง combo ครับ โอ้ย โดนใบยิงไม่ได้ เอาละครับ ใบเสร็จแล้ว รอยิง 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 รอยิงว่าไง รอยิง เออ ตันไป เฮกไปก่อนครับ ตัน แล้วอุ้ย ไม่ได้ยิง รอยิงไม่ยิง นี่ รอยิง สวย แตก
โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้
เล่นกับหมูอืมก็วันนี้อยู่กับฮีโร่ Witch Slayer นะครับ เป็น support บ้าง เราดูแต่ carry มา สองสามปีแล้ว เออ <laughs> ลง sup บ้างแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เป็น sup Witch Slayer ตอนนี้มีคาถาฟ้ากับจอกเวท อย่าลืมนะครับว่า Witch Slayer มันเป็น sup นะ ตอนนี้หวังว่าสกอร์มันจะหวือหวา kill ยี่สิบสามสิบตัวมันคงเป็นไปไม่ได้ไม่ได้ หรือเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่า ulti มันก็ต้องตี cooldown แต่ถ้าเป็น carry มันก็ได้ kill เรื่อยๆ เพราะมันก็ตีได้ตลอดเวลาใช่ไหม แต่มันนี้มันติด ulti cooldown ห้าสิบวิก็จะแบบมีโอกาสได้ kill ตัวหนึ่งอะไรเงี้ย นะฮะ skill ตัน Hex มันก็ damage ไม่ได้มีอะไรนักหนา มีแค่ skill ตันให้นั่นเองนะครับ ulti เนี่ย อ่า damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ damage เป็นพันนะ เฮ้ยหอก ก็ฝั่งเรานะครับวันนี้ มีบัสมิธสเกลนะครับวิสเลวาเดนเอนจิเนียโอ้โหสเกล kill สองตายเก้านะครับนะ สเกลไม่เกิดวิลเลบอกกูเกิดเองอ่า อ่ะแบกแบก sup บ้างเอ้ยแบก carry บ้าง อ่าฝั่งตรงข้ามนะครับมีลิง รีเจแน่นะฮะวาคารี่เบฟเฟกอร์นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือแพนด้า ก็เล่นอย่างนี้ก็น่าจะเป็นสาย ulti แล้วนะครับเจาะเวท กระทาฟ้า อ่าเล่นเป็นตัวโซโล่ได้ถ้ามี Codex <laughs> หรือว่ารี skill ก็อาจจะได้อยู่ นะยิงสองทีสองพันจะไม่เหลือเลยยิงนี่นี่นี่หน้าสั่นไป <laughs> โคตรแรงฮะหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแรงมากอืม ไปลุย ตอนนี้ก็สกอร์สูสีอยู่ครับยี่สิบเก้าต่อยี่สิบสามนะ ตันแล้วก็ดูดมานาก่อนนะครับ เบลเฟกอร์ระเบิดไปไม่โดนหลบได้ เฮ้ย ไอ้นี่ลูกน้องเบลเฟกอร์เราวะ ลูกน้องแม่งตามวะ
Try if you dare.
อ่า ไปเฮกให้เพื่อนนะครับ แต่สเกลว่าไง สเกล
Out with the old.
สเกลเอ้ย เจอสาบ โอ้โห แม่งกด power supply ไม่กดก็ walk ต่อได้แล้วมั้งเมื่อกี้นี้ แต่ไปกด power supply ก็เลยหลุดจากการ wind walk นะครับ วอสมิธตันคูณสองครับ วาเดนนี่ โอ้โหระเบิดวางลงงี้
New.
แล้วมีใครมาเยี่ยมไหมเนี่ย แต่ก็มีมั้ง อ่า ตอนนี้ครับ ป้อมเรายังไม่ได้สักป้อมเลยดูดิ ดูดิ ครึ่งชั่วโมงป้อมครบนะครับ ฝ่ายตรงข้ามได้เราไปแล้วหกป้อมนะครับ โอ้ งานหยาบ สกอร์นำแต่บ้านเสียเปรียบ
Be vigilant.
อ่ะ ไหวไหม ไม่รู้นะครับ มาเป็นจอเว่ขั้นสองนะ วิเล่ผมก็ชอบเล่นนะ มันเล่นไม่ยากเท่าไหร่ คือมันหยุดได้ค่อนข้างนานนะครับ stun นี่ สองจุดห้า วิ Hex อีก สามจุดห้า ครับ รวมกันเป็น หก วิเนี่ย อยู่ได้ตั้ง หก วิ ulti ก็โคตรแรง อ่า skill ดูด mana เนี่ย ท้ายเกมอาจจะแบบดูไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่ว่ามันปลดนูได้ เผื่อฝ่ายตรงข้ามมีนูแล้วก็ปลดนูแล้วก็ Hex อ่า มันก็ดีนะครับ จะได้ไม่ต้องเอาเอา Hex ปลด พอ Hex มันมันมันดีอ่ะ เหมือนเสกอ่ะ เออ สามจุดห้า วิ เอา skill สามปลดดีกว่านะครับ ตัว mana ก็ไปดู creep เอา มาส่วน ulti ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อย่างแรง ก็เอาไว้ปิดสกอร์ได้ ถ้าเราอยาก kill เราก็เอาไว้ลาดนะครับ ถ้าจะให้ carry เราก็ยิงเลยก็ได้ครับ damage มันก็จะขาดอยู่นิดหน่อยนะหมออ้อยเยอะครับ วาเดนปล่อยม้าไป
With the new.
โอ้โหหมาการลังปลอมมันเลย ไอหมาโง่ โอ้ยวอร์ดเยอะครับ อ่าวาเดนนะครับ วางหมออ้อยไว้ข้างล่าง
Out with the old.
แล้วยังไงลีเจแนมาคอ โอ้ยลิง combo ครับวิเลโดดเข้ามาช่วยแล้วตันไปก่อน ยิง อ่าลีเจแนแตกครับ โอ้ย มีงู ไม่ได้เอา skill สามปลดก่อนนะครับ มันนัวมันนัว
End with the new.
นี่สกาวไปลอย เฮ้ยสกาวทำไรเพื่อน สกาวโอ้โหทำไมทำงั้นน่ะ ไม่รู้ดิ โดนด่าแล้วงอนนะมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดน
โอ้สกาวเดินไปแจกซะงั้นนะครับ คิวสองตายสิบเอ็ด เล่นดีๆ เล่นกันดีๆ
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
อ่ามาครับจอเวขั้นสาม สกาวโยนเกมซะได้
These are bad, are they?
นี่นะครับ ความความซิงของเกมฮอนนะเออ แม่งโยนเกมมันก็ไม่มีบทลงโทษอะไร แม่งก็ไม่แบนนะ แบนก็สองสามวัน เผลอๆก็
Draw your weapon.
นะ สมัครใหม่ก็ง่ายๆ เอาตีนสมัครยังได้เลย มีการโพสยอมแพ้แล้วเออ ยิง แน่นๆ เออ มันก็ไม่แบนนะครับ มันก็มาเกียนกันเรื่อยๆ อ่ะ โดต้านะ ดอท เอ นะ กว่าจะเก็บแรงได้นะ
Tread carefully.
โอ้โห ต้องเล่นเป็นสิบยี่สิบตาบ้าง ใช่ไหม ถึงจะแบบเก็บได้ แต่คอนมาถึงไอดีใหม่สมัครปุ๊บ ลงแรงได้ปั๊บ ก็งงเหมือนกัน นะ มาเฮกไป
Out with the old.
สตัน โอ้โห damage ไม่พอนะครับ ต้องอาศัยเพื่อน ulti แล้วก็ห้าสิบวิ เกือบนาที
Be vigilant.
อ่าวางระเบิดบวกหมออ้อย <laughs> ดงกับดักอ่ะ บอกเลยเดินมานี่แตกแน่นอน อ่า สกอร์ตอนนี้ครับ วิสลีย์คิวไปเก้าครับผม วอร์เดนเก้า บัสมิธแปดจีเนียสี่
Let's put that theory to the test.
ไปตรงข้างก็พอๆกันนะ ครับ อ่า
Out with the old.
ห้าหกเจ็ดตัว ทำได้แค่เดฟ นี่สเกลอันนี้ เดี๋ยวก็เล่นเดี๋ยวก็โยน เอ๊ยยังไง
Be vigilant.
ไปเลย บิงได้ไหม
We will see
แล้วบิงมาตัน แล้ว
strategy.
ยังไม่ยิง ยังไม่ยิง โอเค คือถ้าได้คิวก็ไม่ต้องยิงไง เฮ้ย แพนด้า ยิงได้ไหม ยิง โอ้โห หน้าสั่นนะผม <laughs> อย่างแรง ว่าไงครับแบสมิธ skill สอง slow ไวว่าไง บาบากอน <laughs> ไม่ใช่เบเฟกอร์ นะครับวิเซเอาเป็นดาบอิน นะ
The old ways are bad, are they?
ถ้าออกกิมมอร์ damage ก็เพิ่มอีก เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า หนึ่งพันเพิ่มสองร้อยอ่ะ อีกร้อยห้าสิบก็เพิ่มอีกประมาณ ยี่สิบ เท่าไหร่วะ เออ เอาโง่โง่เลยกู <laughs> ยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าแล้วกันนะครับ
Tread carefully.
ก็เพิ่มอีก damage อีกสองร้อยยี่สิบกว่า ก็จะเป็นพันสามพันสี่อ่ะ เกือบเกือบพันสี่นะครับ ถ้า ulti ทีหนึ่ง ถ้ามัน ถ้ามันออกกิมมอแล้ว แล้วยิงนะ damage ulti เกือบเกือบพันสี่นะฮะ อ่ะ คิดดูถ้าออกรี skill อ่ะ
You.
คูณสองไปอ่ะ เป็นเท่าไหร่ สองพันแปด แต่มันมีก่อเวทนะ เออ ทุก ทุกตัวจะมีก่อเวทอยู่ห้า แต่ว่าเราก็มีจอก่อเวทนะครับ
ป้อมนรกแตกแล้ว
ก็ต้องดูตัวเลขเอานะว่า damage เท่าไหร่ มีกันเวทแค่เบลเฟกอร์
Of course.
นะครับ ตัวเดียว ตัวอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับ ยิง ยิงเท่ากันทุกตัว damage เวทมันคงที่นะครับ เกาะเวททุกคนเท่ากัน ยกเว้นจะออกเสื้อกันเวท ยังไง แพนด้า อ่า แล้วก็นอกจากกิมมอบวก
Tread carefully.
damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังลด cooldown อีก จะได้ยิงได้ทีขึ้นนะครับ อ่ะ ตีบ้าน เอ้ย ตี ตีคีไปก่อน
Let's put that theory to the test.
สกาวว่าไงสกาวอ้าวสกาวได้ดับแดงแล้วเว้ย
Be vigilant.
สายอะไรไม่รู้ครับผม เฮ้ยสกาวสกาว โอ้สกาวเอาวิเลมาช่วยสกาวยิงโอ้ยพันสองร้อยหกสิบนั่นแหละนั่นคือ damage ที่มันทำได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบนะ ก็คือ ยิงทุกตัวพันสองร้อยหกสิบเท่ากันเลยสี่ตัวแต่ เบเฟกอร์จะยิง
So the old ways are best, are they?
ไม่ถึงนะครับ ที่เหลือก็ตัวละพันสอง โอ้โหพันสองแพนด้าเลือดเท่าไหร่สองพันสองฮะ แสดงโอ้วาคารี่พันแปด นะครับดีแน่ สองพันสาม อ่ะอย่างวาคารี่เลือดพันแปดเนี่ย อ่าเลือดหายไปสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ยิงก็ตายแล้วนะ เราก็ต้องดูเลือดเอาแต่ละตัวไม่เท่ากัน เฮ้ยเดี๋ยวว่ามีแบทสมิธลดก่อเวทให้นะ ก็อาจจะแรงขึ้น ไปจัดการมัน ตอนนี้ก็ได้ป้อมกลางคืนหนึ่งป้อมครับ ต้องเดฟไปก่อนนะอดทนแล้วรอคอย
Of course.
นี่วางระเบิดปล่อยหมา ข้างล่างบวกแล้ววิเลว่าไง วิเลว่าไงแพนด้าบางๆเฮ้ยตันยิงตายเลยเนี่ย เฮ้ยแพนด้าอะไรครับผม
Be vigilant.
แล้วเหมือนจะไปบนช่วยแบทสมิธก่อน
Let's put thy theory to the test.
บิงมาเฮกตัน เฮ้ยเจอลิง combo แล้วยิงได้ไหม ยังยังไม่ยิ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 งยิงเออ ยิงลิงไปเข้าหนึ่งพันเออ ทำไมลิงเข้าพันเดียววะ
Are they?
ไม่รู้เว้ย <laughs> ทำไมอ่ะหรือว่าตอนแรกแบทสมิธมันลดก่อเวทให้
Of course.
มันต้องเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม นะเพราะว่าคณิตศาสตร์ไม่มีวันผิดพลาดนี่คุย หนึ่งบวกหนึ่งก็ต้องเป็นสองอีกวันหนึ่งค่ำ เฮ้ยเอาสาวบ้าเหรอตานไปตีเฮก อ่า ได้อยู่เฮ้ยวาเคลี่แม่งโอ้โหลอยบ้านแตกแล้วครับหนึ่งทาง อาจจะแพ้บ้างก็เป็นได้นะครับเพราะว่าไฟเราดันไม่ได้ นะครับดันไม่ขึ้นเลย ตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับกิมมอนะฮันติจากห้าสิบวิเหลือแค่สามสิบสองวิก็คือครึ่งนาที
Be vigilant.
skill อื่นก็ลดหลั่นลงไปครับตันเหลือ เจ็ดจุดเจ็ด เฮก แปดจุดสาม ดูมานาช่างมันครับอันติเหลือสามสิบสอง นะจะเวลยี่สิบห้าแล้วนิดนึง สเกล โอ้ข้างล่างนะครับวอร์ดเยอะ
Of course.
เฮ้ยบาสมิธว่าไง เฮ้ยใครออก hard โอ้บาสมิธออก hard ครับตันคูณสี่คูณสอง ลิงมีตัวทองครับแบทมิธมี hard มันแข็งอยู่แล้ว วิเลบิงไปยิงเลย มีกระทาฟ้าครับยิงตัวทองเข้าอยู่ยิงนี่นี่นี่ กิมมอคูดาวโอ้โหไม่ตายว่ะ
Try if you
เอาตาย <laughs> ตายตายเฉยโอ้โหยิงเป็นพิษอืม ก็มีพิษ damage จากกิมมอเล็กน้อยครับผมจนตาย สวย
โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
นี่ปืนปืนฝั่งยาพิษอ่ะเออมันก็มีพิษเล็กน้อย สเกลโอ้โหเจรีแนคอครับ นี่ไอจีเนียมาช่วยถอยเถอะเดี๋ยวก็โดนสับหรอก เฮ้ยไปยืนให้สับเหรอ นี่ไงครับเจอสับครับผมเจอคนโยนหนึ่งอัตรา
สวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
ดูแล้วมันไม่ใช่คนเล่นไม่เป็นมันเล่นเป็นแต่มันแกล้งโยนนะผมว่านะ คนเล่นไม่เป็นไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
In with the new.
คนเล่นไม่เป็นอย่างเมื่อกี้อย่างน้อยอาจจะถอยอะไรเงี้ยเล่นเหลือน้อยนะ อ่ะตายแล้วอ่ะมาวิเล่ กิมมอคูดาวอยู่ครับเฮกตันยิงโอ้ไม่ตายไม่ตายวิ่ง วิ่ง เฮ้ยอ่าออกเป็นกระถาม่วงนะครับ รอ skill ครับ skill มาแล้วตันให้ก่อนแล้วลิเจเน่เอ้ยโดนคอตันได้ไหม ตันเออเอาปักหลุดโอ้โหพระเจ้าช่วย
In with the new.
โอ้โหถ้าปักไม่หลุดมึงแตกโอ้ยเรียบร้อยแบสมิธได้คิว ไอ้สัสมึงยิงเน็ตวะเนี่ยฮะวิเล ยิงเน็ตป้าเราอะอะ <laughs> มันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้น ไอ้นี่มันมีกลิ่นอ่ะมีกลิ่น โอ้ยลิงหลุดพอดีเลย ตัวกดตัวทองปุ๊บหลุดปั๊บเลยอ่ะแม่งดวงโคตรดี เอาบาสมิธเอาวันอุ้ยแพนด้าเตะว่าวครับเบฟเฟกอร์ระเบิด ตันไป โอ้โหโดนหอก สามจุดสี่ ไม่น่ารอดครับรอดยากนะครับวาเดนวาเดนมีดูใหญ่วาเดนวาเดนนะเฮ้ยบาสมิธว่าไงเจอแพนด้างานมา เอ้าสวยได้อยู่เอาเอาเอาเร็วบาสมิธ ตันหน่อยโอ้โหไม่ตรงไม่ตันเลย อ๋อมันยังไม่ได้กระทาฟ้านะครับ เอ้ยได้แล้วมีแล้วนี่กระทาฟ้าก็ ตีไปมีโอกาสติดติด stun ได้ติด skill สองได้ หรือว่า skill สามด้วยนะครับ อ่ะได้อยู่มั้งวาคารี่เลือดพันหก ตาละยิงน่าจะดับ อ่ารอก่อนไอจีเนียเร็วๆคาเมา โอ้โหเลยมันเด้งแล้ว ยังไงโอ้โหลิงลิงลิงไปไม่มาว่ะ เฮ้ยโอ้โหออกโนโซน แม่ก็ต้องช้าไปจังหวะหนึ่งเฮกไปก่อนครับตัน ยิงนี่ไม่ตาย ไม่ตายหรออุ้ยเจอหอกสวนตีทีเดียวเออได้อยู่เฮ้ย เฮกสวน เออเฮกสวนก่อนนะครับถอยมาหนึ่งเก้าแล้วรอสตันสวนอีกทีหนึ่ง <laughs> ว้าวว้าว แหม่คนเราว่าวันได้ ช่วงนี้อากาศมันเย็น ทำไงได้ <laughs> เอาลิงปักหลุดโอ้โหหลุดจริงครับไม่มาเลย อ่าพูดถึงเรื่องเน็ตนี่เราไม่เขาไม่ได้สปอนนะแล้วก็ไม่มีอะไรสปอนช่องเราด้วย ใช้ เอ เอส มาสักสามเดือนได้แล้วมั้งหลังจากย้ายจากทีบอร์ดแบนมาเป็น เอ เอส Fiber เออ ยังเน็ตยังไม่เคยหลุดเลยว่ะสามเดือนยังไม่เคยมีวันไหนที่เน็ตหลุดนะฮะอันนี้แค่สามเดือนเราก็เฮ้ยสามเดือนไม่หลุดเลยถือว่าชม ไม่เคยหลุดยังไม่หลุดนะครับแต่ ทีบอร์ดแบนเอาตรงอีสองเดือนหลังที่ยกเลิกไปเนี่ยแม่งหลุดทุกเดือนเดือนละครั้งนะสองเดือนหลังสุดหลุดสองเดือนหลังสุดหลุดและหลุดหลายวันด้วยหลุดทีวันหนึ่งยังแก้ไม่เสร็จเลยก็เลยเปลี่ยน แต่เอสยังไม่เจอปัญหานะครับถ้าเจอเดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะ อุ้ยสวยเฮ้ย <laughs> มีโคเด็กว่ะ มันอาจจะแล้วแต่พื้นที่ด้วยครับบ้านบ้านผมไม่หลุดบ้านคุณจะอาจจะหลุดอะไรประมาณนี้เออ แต่ว่าใช้มาถือว่าโอเคนะครับราคา ถูกกว่านะฮะประมาณทักเท่าไหร่วะ ใช้ที่บัตแบนอยู่สะเจ็ดเจ็ดร้อยกว่ามั้งเอสมีโปรเหลือประมาณสี่ร้อยกว่า แต่ว่าสัญญายิงยาวสองปีอ่ะเออ สองปีห้ามเปลี่ยนค่ายแล้ว ถ้าเปลี่ยนก็ต้อง ก็ต้องเสียค่าปรับอ่ะเออ แต่เนี่ยเราใช้ทุกวันอยู่แล้ว แต่ยกเว้นมันจะก่งกงเสียมาแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ <laughs> เอาไม่สนละถ้ามันไม่ดีก็ยอมเสียตังค์เปลี่ยน นะ แต่ก็น่าจะโอเคอยู่ตอนนี้ มามาครับ สเกล สเกลดาบสามสี ยังไง วาเดนยิงอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเจอลิเจแนล้วงเร็วเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยเอ้ยโดนอือหือยังยังยังไม่ตายยิงสวนนี่นี่ damage ขึ้นแวบๆครับพันสามร้อยห้าสิบแปดบิงมาตัน ยังไง เรียบร้อยวาเดนได้สอง อ้าวลิงหลุดโอ้โห เอาละวะ ลิงหลุดก็อาจจะมีโอกาสกลับมาชนะ นะช่วยไม่ได้หลุดเอง <laughs> เออ ตั้งแต่อัพอัพแพดมาก็คนบ่นเยอะนะ เฮ้ยโอ้โหหลุดค้างอะไรเงี้ยอ่าไม่เชื่อลองไปอ่านใน ในคอมเมนต์เพจ HoN ได้นะครับผม ว่าคนด่าจริงไม่จริง เอ้ยอ่าติดหมออ้อยสวยยิงไม่ได้เออ อ่าดีตัวยิงเราเยอะ คาลางโคตรไปแล้ว ได้ทำการซื้อเกิดครับแพนด้า
ป้อมนรกแตกแล้ว
แพนด้ามางัดตันอือหือเอาดิ Engineer ช่วยปลดนูไปวาเดนปล่อยหมานกจิก แล้วทีเดียว Engineer เอ้ยทีเดียวทีเดียววางระเบิดล่วงหน้าไปไหนไปไหน แม่งวิ่งลงล่างโอ้ย สุดยอดรอดไปได้ เลี้ยงไว้โตอันจริงก็เหมือนสี่สี่อ่ะสเกลก็ไปแล้วนะ เอ เอฟ เค อ่ะสเกลก็ไปแล้วโอเคไม่ไม่ถือว่าลุมนะครับ ไม่ถือว่าลุมห้าสี่ก็เหมือนสี่สี่อะตอนนี้สเกลก็ไปแล้วแต่ถ้าสเกลหลุดโอ้โหของดีนะ สามสี่ ขวางกระจายนะครับ สามสี่ให้ใครอะ ให้แบสมิธเลยนะครับขวางกระจายแบสมิธไป โอ้น่าจะเป็นตัวตีได้เลยนะครับ สเกลหลุดก็ก็เป็นผลดี จะได้เท่ากันนะครับเออหลุดไปแล้ว เอ เอฟ เค ไปแล้วสวย ก็เป็นเกมสี่ต่อสี่นะครับผม อ่ามาครับทิ้งมรดกไว้ให้สองชิ้น
Tread carefully.
นี่วิเลออกเป็นรีสกิล เอาละครับ ก็นัดหนึ่งก็ ถ้าไม่ใช่เบเฟกอร์ก็มี มีพันกว่านะพันสองพันสามอาจจะถึง รีสองทีก็สองพันหก
Of course.
ก็โซโล่ได้ไหมก็น่าจะได้อยู่ เรียนแน่สามโอ้โหเรียนแน่เอามันไม่ได้วะเรือสามพันวะแพนด้าสองพันแปดอาจจะไม่ค่อยได้วาคารี่ได้แน่นอน เบลเฟกอร์สามพันไม่น่าได้
Be vigilant.
แต่วาคารี่ชุดเดียวน่าจะตายนะครับ ยิงสองดอก แม่แต่ดี skill มันก็ได้ตันกับเฮกอีกทีนึงนะ แค่นี้ประโยชน์ก็คุ้มค่าแล้ว ไอ้วาเดนกรรมการ
Of course.
โอ้ยโอ้โหตัวทองวิ่งดีเอ <laughs> เฮ้ยบิงบิงกลับเว้ยกดผิดหรือเปล่า จะไงเบฟกอโอ้ตัวทองหมดแล้ว เอาครับวาคารีแยกร่างดีบ้านแล้ว ยังไงรอตัวทองหมดก่อนเฮ้ย ไปแล้วบ้านแตกแล้ววิเล่เร็ว เร็ว รอจังหวะอยู่ครับ แล้วยังไงโอ้โหยิงยิงแพนด้ายิงสองทีโอ้ยเข้าเบาจังวะโอ้ยเจอสาบเอาละครับผม อ่าเพื่อน เพื่อนเรายังอยู่แต่บ้านแตกโอ้โหวาคารี่ลอยแล้วโดนหนี เรียนแน่ว่าไงรีเจนแน่ <laughs> มาเด่นมึงเอาขวากระจายมาน้ำเขืออะไรวะ ขวานกระจายใช้ได้แต่ฮีโร่ตีใกล้ แต่ว่าขวานกระจายมันมันได้ damage สี่สิบไง เออ อาจจะเป็นได้ ให้ Blacksmith ดีกว่าเพื่อน นะ แล้วก็ได้อยู่ damage สี่สิบก็เก็บไว้ก่อน ขายขาดทุนเยอะ ขาดทุนครึ่งหนึ่ง ได้อะไรฟื้นฟูพลังชีวิต ฟื้นฟู mana เออ นะครับ แต่ตีกระจายไม่ได้นะครับ เออ มีผลกับฮีโร่ อ่า ไม่ ไม่ส่งผลกระจายกับฮีโร่ตีไกลนั่นแหละ ก็คือใช้ได้กับตัวตีใกล้เท่านั้นเนาะ โอวาคารีครับ แยกล่างครับผม โดนหนีไป มา มาโอเอนจิเนียร์สวย ทีเดียว โอ้โห ไม่ตายครับ ยังไง ทางเดียวเองเลยเหรอ อุ้ย สามทางดีกว่ามั้ง แต่เหมือนจะเอาทางเดียวละ ตัวยิงเราสองตัวไง ยิงไป วาเดน อ่า วิเซเกิดแล้วครับ แพนด้า อ่า เจเนียอันตี เฮ้ย ถอยดีกว่า ถอยดีกว่า
Put that ditty to the test.
มา วิเลมาแล้วครับ บวกต่อได้ครับผม ตอนนี้ผ่านมา ห้าสิบ นาทีครับ วิเลสิบหก วาเดน แบสมิธ คนละสิบห้าครับ เอนจิเนียร์แปด คนตรงข้ามก็
Out with the old.
อ่าคนละห้าตัว แปดตัว สิบตัวนะ ในอันนี้ก็ถ้าออกคาถาฟ้าจะมีเอฟเฟกต์ครับ นะ เปิดมันก็จะมีออร่า อันนี้สีแดง
Of course.
ตอนนี้ก็ของเต็มช่องนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละ อืม ทะลุก่อเวท หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็คือมันดีกับ กับตัวที่มีก่อเวท แต่มันก็จะคุ้มหน่อย แต่ถ้าออกเป็นก่อชมพู ผมว่า damage อาจจะได้แรงกว่า ไอ้จอก่อเวทนี่นะครับ เพราะว่านะมันลด ลดเป็นหน่วย ลดเป็นสาม อันนี้ลดเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีก่อเวทเลยลดเป็นหน่วยดีกว่า แต่ถ้ามีก่อเวทเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะครับ แต่อันนี้มัน skill แรงกับ creep ด้วย เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เอาไปตัวเคลียร์ creep อะไร
Of course.
อ้าว เพื่อนบวกอันเนี้ย เฮ้ยจะแน่ โอ้โห เจอคอว่ะ เฮ้ย ยังไง เจอคออยู่ครับ เฮกไปก่อน ตัน แล้วยิงได้ไหม เฮ้ย ไอ้เบสมิธลดก่อเวทให้แล้วยิง โอ้โห พันสี่ อ่า เบสมิธมาลดก่อเวทให้นะครับ เลยแรงหน่อย ไปไหน อ่ะ สวย เอาสัตว์บ้านแตก เฮ้ย เฮ้ย แพ้บ้านแล้วได้เนี่ย เฮ้ย ทีเดียว เออ เอาละครับ รี skill แล้วยิงไปเลย บิงมาอีกทีหนึ่ง ตัน สวย ได้อยู่ อ่า รี skill ก็ได้ได้ทุก skill
ที่ไหนได้ เล่นกับหมู
skill เฮกตันก็ดีอยู่แล้ว ไป
Of course.
มันเคลียร์ creep ช้าเว้ย ไปเลยไปเลย จบเลย โอ้แบสมิวิงโบวะเว้ย เอาวะ ขวางกระจายขายทิ้งไปแล้วเหรอ โอ้ไม่น่าขายเลย ให้แบสมิธไว้ ไว้เคลียร์ creep
Draw your weapon.
เอาละครับจังหวะนี้ต้องเอาทางเดียวจบแล้วครับบาคลี่ว่าไง กันไหวไหมครับกดแยกล่างครับวิเซมาแล้วครับแล้วตัวจริง บิงไปปลดหนูและยิงโอ้โหหนึ่งพัน
Let's put that beauty in the
เรียแน่ระวังเรียแน่จะมา บิงเอาหูมาเอาวิเลก่อนแบสมิธตันสวย <laughs> ตันเลยเพื่อน <laughs> คนละทางเลย คนละทิศเลยเพื่อนเออ เอายังไงเบลเฟกอร์ เบลเฟกอร์ระเบิดไป นะคนจริงตีบ้านไปไม่ต้องสน เฮ้ยแพนด้าอืมแพนด้าเอาดิเอาดิวาเดน ยิงเข้าไป เรามีตันสองตัวจะไปกลัว แบสมิธตีบ้านอยู่ครับแต่ว่าคีปไม่มี แล้วแพนด้าเอ้ยเอาเอาเอาตันไป ยิงโอ้โหพันสี่ ไปเบลเฟเบลเฟกอร์แบสมิธเก็บสองเรียบร้อยฮะ นะก็กลับมาชนะได้ครับผม มาดูซับบ้างฮะประมาณนี้ เรียบร้อยจบเกมไปที่สิบเก้าได้ห้าถึงยี่สิบเจ็ด
Out with the odd.
นะครับก็ ไปแล้วบ๊ายบาย เนี่ยเวลากดหยุดคลิปมันก็ต้องเอาโปรแกรมมาเปิดแล้วกดหยุด